สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ จะมาชวนทำสังขยาใบเตยค่ะ มีรสชาติอร่อย นุ่มละมุนลิ้น พร้อมมีกลิ่นหอมใบเตยมากๆค่ะ สามารถนำไปทำไส้เป็นขนมเมนูต่างๆได้อีกมากมายเลย ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ จะบอกปริมาณไว้ใต้คลิปค่ะ มีไข่แดงนะคะ นมข้นหวาน น้ำตาลทราย น้ำใบเตยคั้นข้น กะทิ แป้งข้าวโพด และเกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่ไข่แดง เกลือ แล้วก็นมข้นหวาน จากนั้นตีให้เข้ากัน เมื่อตีเข้ากันจนเนียนดีแล้ว ก็จะเติมกะทิลงไป คนส่วนผสมและกะทิให้ละลายเข้ากัน จากนั้นเติมแป้งข้าวโพดลงไปค่ะ กวนจนแป้งไม่เป็นเม็ดจนเนียนเข้ากัน จากนั้นก็จะเติมน้ำใบเตยลงไป กวนจนเป็นเนื้อเนียนละเอียดนะคะ แล้วก็กรองเพื่อนำเศษแป้งที่เหลือออก ก็จะได้เนื้อสังขยาที่เนียนมากค่ะ หลังจากกรองเสร็จแล้วก็กวนให้เข้ากันอีกครั้ง ตั้งน้ำให้เดือดด้วยไฟแรง ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะคะ พอน้ำเดือดให้ลดลงมาเป็นไฟกลาง ค่อยๆเริ่มทำการกวนต่อไป กวนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือนะคะ พอสังขยาเริ่มที่จะข้นตัวขึ้น ก็พยายามคนให้เร็วขึ้นกว่าเดิม อย่าหยุดมือนะ เพราะว่าจะทำให้สังขยาเนียนมากค่ะ ค่อยๆกวนไปจนได้ประมาณนี้ จากนั้นก็ปิดไฟและยกขึ้นจากหม้อได้เลยค่ะ เมื่อยกสังขยาขึ้นจากหม้อแล้ว ก็ทำการกวนต่อไปอย่าหยุดมือนะคะ เคล็ดลับของความเนียนนุ่มอร่อย ก็คือการกวนต่อหลังจากที่เรายกขึ้นจากหม้อแล้ว กวนจนกว่าสังขยาจะคลายความร้อนลงค่ะ ใช้เวลาทำไม่นานค่ะ เราก็จะได้สังขยาที่มีกลิ่นหอมของใบเตยมากๆ สังขยาใบเตยในสูตรนี้จะมีความหวานที่พอดี นุ่ม ละมุนลิ้น แม้ข้ามคืนก็ยังอร่อย สามารถนำไปทำไส้ขนมต่างๆได้อีกมากมาย หรือไม่ก็นำขนมปังมานึ่ง พร้อมจิ้มด้วยสังขยาก็อร่อยมากแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Suppanuch Suppanuch ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ